เสียงแคนครวญหวนมาเมื่อฟ้าสวย
ยังตามด้วยสวรรค์ประสานเสียง มีฟ้าใสไม้ดอกสวยช่วยร้อยเรียง เป็นสำเนียงเสียงเพลงกล่อมกระทมเรา สุขใจหลายได้ละนำคำอ่อนหวาน ร้อยประสานไว้ในใจให้สุขสันต์
ที่เราควรมี หรือว่าสิ่งที่เราต้องมีก็ได้ค่ะ มันคือความพยายาม อย่าเพิ่งล้มเลิกในสิ่งที่เรากำลังจะเดินไปอะค่ะ ขอแค่นั้นเลย
คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนชนะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่หยุดพยายาม ไม่มีคนที่แบบจะชนะหรือว่าจะสำเร็จตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วอะค่ะ
โดยที่อยู่เฉย
ถูกต้องค่ะ และอันเนี้ยก็คือเหมือนเห็นกับตัวเองด้วย แล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจ อันนี้คือ เราจะเติมพลังให้กับตัวเองโดยที่แบบเราจะบอกตัวเองว่าเก่งมากเลยนะ แบบภูมิใจในตัวเองมากที่แบบเห็นไหมพอไม่หยุดพยายามแล้วแบบเราถึงมีทุกวันนี้เรามีวันที่เราได้เห็นพ่อแม่สบายได้เห็นครอบครัวมีความสุขได้มี สิ่งที่เราอยากมีได้ช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างคือแบบ
กุลนัทหงสีเมืองกุลนัทหงสีเมือง
พัดทิวไม้ปลายยอดหญ้า สายลมพา ฝนโปรย
จะเป็นมิสแกรนด์หมอลำ Rising Star ท่านศรีสะเกษ ด้วยนะครับทุกท่านจะได้รับรางวัล
ใจฉัน ฝันไป ที่ดวงดาว ฝันของฉันมีความหมายอันยิ่งใหญ่ จะเดินไป ตามทางที่
มิสแกรนด์ศรีสะเกษ2023 ได้แก่
เป็นรางวัล ถึงวันนั้น คงได้สมใจไหม
ราศี
จะเป็นราชินีแห่งท้องทุ่ง มุ่งก้าวไปบนเวทีหลากสีสัน ดาวดวงเด่นจะระแสงดาวดวงนั้น นี่แหละฉัน นี่แหละฝันต้องเป็นจริง ฝันของฉันมีความหมายอันยิ่งใหญ่ จะเดินไป ตามทางที่ฝัน สู่เส้นทางแห่งแสงสี เป็นรางวัล ณที่นั้นคือจุดหมายสู่ปลา ฝัน อยากจะเป็นราชินีแห่งท้องทุ่ง มุ่งก้าวไปบนเวทีหลากสีสัน ดาวดวงเด่นจะราดแสงดาวดวงนั้น
เดียนากุลนันท์หงศรีเมืองการบวงสรวงหนังใหม่เขยอีสานภาพยนตร์แนวสนุกสนานที่ได้เป็นโดยนะเดียนากุลนันท์หงศรีเมือง นกวนิดา เอมมี่อมรวรรณมินดา มีทรัพย์สิน เปิ้ลไอริน น้องไอวี่ น้องไมเลิฟ น้องนักรบ และนักแสดงอื่นๆอีกมากมายเข้าร่วม
ทางที่ฝัน สู่
ใช่ค่ะก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราไม่เคยได้ทำมาก่อนก็คือเป็นนางเอกภาพยนตร์ในเรื่องแรกนะคะก็ฝากติดตามด้วย
คือจุดหมายสู่ปลายฝัน มีเมฆฝนต้องรำพัน แต่ใจฉันฝันไปไกล ดวงดาว ฝันของฉันมีความหมายอันยิ่งใหญ่ จะเดินไป ตามทางที่ฝัน ฝันของฉันมีความหมายอันยิ่งใหญ่ จะเดินไป ตามทางที่